เดี๋ยวมาดูเหตุการณ์ล่าสุดกันหน่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองท่านผู้ชมคือไหม้มาตั้งแต่เมื่อเช้าวานนี้
9 โมงเช้าของเมื่อวานนะ
แล้วดูควัน ดูเปลวเพลิงท่านผู้ชมฮะลุกไหม้แรงขนาดไหนโหมสูงขนาดไหนนี่นะฮะคือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วมาจนถึงตอนนี้ผ่านมาเกือบจะเต็มวันแล้วอะ
อา
ยังไม่ดับอะ
ค่ะ
ยังไม่สามารถดับได้นะฮะยังมีเสียงระเบิดเป็นระยะระยะถึงแม้จะมีความถี่น้อยลงแล้วก็ตามนะฮะมาดูเหตุการณ์ล่าสุดกันหน่อยครับซึ่งเกิดขึ้นที่นี่ที่บ้านหนองพวาอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะเนี่ยฮะควันดำที่ลอยขึ้นเต็มท้องฟ้ากลิ่นเหม็นสารเคมีก็คละคลุ้งจนกระทั่งต้องอพยพประชาชนในพื้นที่รอบโรงงานไปที่วัดหนองพวาเพื่อความปลอดภัย ในขณะที่เนี่ยรถน้ำรถดับเพลิงเนี่ยหลายสิบคันเลยหน่วยงานต่างๆต้องเข้าไปตรวจสอบนะฮะคือพบว่ามีสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วเห็นว่าโรงงานนี้เนี่ยมีการปิดกิจการตามคำสั่งศาลด้วยแล้วก็ให้มีการแยกกากสารเคมีไปกำจัดนะฮะแล้วปรากฏว่ามีการ เก็บเนี่ยนะเขาบอกต้นเพลิงเนี่ยอยู่ที่โกดังเก็บสารโซเว่นบรรจุในถัง200 ลิตรจำนวน 30,000 ถัง
อืม
เกิดระเบิดแล้วก็เพลิงไหม้ก่อนที่จะไปไหม้ทั้งโกดัง แล้วก็ลามฮะลามไปติดโกดังใกล้เคียงอีก2โกดังที่เป็นโกดังเก็บวัสดุของเสียแล้วก็โซเว่นปนเปื้อนรวม3โกดังเกรงว่าจะลามไปอีกเรื่อยๆแล้วอีกโกดังมีอะไร
ค่ะ
คุณแอลท่านผู้ชม
มีอะไรคะ
มีน้ำมันปนเปื้อน30 บ่อที่เก็บเอาไว้
บ่อน้ำมัน
โอ้โห
อยู่ภายในโรงงาน30บ่อ
แล้วเป็นเชื้อเพลิงไง
เออ อันนี้มันเลยกลายเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยเวลาใช้เวลาเกือบๆ1วันแล้วไฟยังไม่ดับ
เพราะเชื้อเพลิงเนี่ยมันเป็นขนาดนี้อ่ะ
อ้อ อา
เนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูล่าสุดกันหน่อยไปดูภาพตอนกลางคืนนะฮะ 3 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุฮะพบว่ายังคงมีเปลวไฟลุกโชติช่วงอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีเสียงระเบิดดังน้อยลงกว่ากลางวันนะฮะนี่ท่านผู้ชมนี่ภาพล่าสุดกลางคืนแล้วนะฮะสำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานกันอย่างไม่หยุดแล้วก็ปรับแผนในการดับเพลิงตามสถานการณ์เพราะอะไร สารก็มีความเป็นอันตรายเป็นสารเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะฮะนี่มีการใช้โดรนฮะไปตรวจจับความร้อน
ใช่ค่ะ อืม
ดูปริมาณความร้อนในแต่ละจุดของโรงงานที่โดนไฟลุกไหม้นะฮะแล้วกลัวว่าถ้าเกิดเข้าไปโครงสร้างถ้าโดนไฟนานๆเนี่ยอาจจะถล่มลงมา
ใช่ค่ะ
อาจจะรับไม่ไหวเนี่ยนะฮะ ในพื้นที่เองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับคุณกาลชัยเทพวรชัยเนี่ยก็บอกนะว่าขณะนี้ถือว่าเพลิงสงบลงถ้าเทียบกับช่วงกลางวันเปลวไฟเริ่มน้อยลงการระเบิดเริ่มน้อยลงแต่คาดว่าที่ยังได้ยินเสียงระเบิดอยู่ประปรายน่าจะมาจากถังน้ำมัน200 ลิตรครับ
ไฟเริ่มสงบลง แต่ก็ยังมีบางช่วงที่มี ปะทุขึ้นมา อันนี้สันนิษฐานว่าจะเจอถังน้ำมัน 200 ลิตร แล้วก็เป็นระยะ แต่ตอนนี้สงบ โดยจากเปลวไฟนี่ ไม่มีสีแดงแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็มีการวางแผนแล้วก็จะดับเพลิงโดยใช้โฟมสารเคมี เป็นจุดเราเข้าไปชาร์จทีละจุดนะครับ แล้วก็จะเอาน้ำเลี้ยงไว้รอบนอก แต่เนื่องจากว่ามี ปะทุขึ้นมาเป็นระยะ ผมก็ คาดว่าน่าจะเลทออกไปอีก นะครับ ก็จากเหตุการณ์ที่หมิงตี้นี่ก็ปาเข้าไป 20 ชั่วโมง แต่อันนี้เราเพิ่งจะ 12 ชั่วโมง แต่ว่าโรงงานนี้ก็ไม่มี
ขณะเดียวกันทางด้านของรองผู้ว่าจังหวัดระยองเองก็บอกนะว่าตอนนี้ก็มีการวางแผนนะครับแล้วก็จะดับเพลิงโดยใช้โฟมนะครับแผนการก็คือจะเข้าไปชาร์จทีละจุดแล้วก็มีการใช้น้ำฉีดเลี้ยงบริเวณรอบนอกไม่ให้เกิดการลุกลามมากขึ้นนะฮะแล้วก็ยังคงเน้นย้ำว่านักดับเพลิงเองต้องมีความปลอดภัยส่วนนักดับเพลิงที่ได้รับบาดเจ็บเห็นว่าได้รับสะเก็ดระเบิดเล็กน้อยนะฮะส่วนชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงในรัศมี 4 กิโลเมตรมีการอพยพไปยังที่ที่อบต.จัดไว้
ค่ะ
ทางเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองฮะมีการโพสต์แจ้งด้วยนะครับว่ากรมควบคุมมลพิษได้ลงพื้นที่สำรวจตามแนวทิศทางลมในรัศมี 3 กิโลเมตรกรมควบคุมมลพิษยืนยันอากาศยังปลอดภัยแต่ว่าประชาชนท่านไหนต้องการความช่วยเหลือจากการสูดดมควันไฟสามารถแจ้งไปได้ที่ 1669 ทันทีฮะ